มึงอะไรเนี่ยกูยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลยมึงจะเอากับกูใช่ไหมมึงกับกูเนี่ยมึงยังไม่จบใช่ไหมมึงจะงัดกับกูใช่ไหม คลิปอะไรไม่ต้องเปิด โอ้ยมึงจะเอาใช่ไหมแม่งไล่ตอดกูจะแน่แน่ มาดิมาสิวะมาสิวะ มาดิ เอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม มาดิ มึงมาดิดิมาดิดิ มาดิมาดิมาดิบอกเลยเกมเนี้ยกูกัดได้เกือบทุกคน อ้าวอยู่ไหน อะไรอะไรเอาใครเนี่ยเอามึงใครอ๋อใคร โอ้ไอ้เหี้ยไม่ต้องเปิดคลิปกูโอ้ยโอ้ย มึงใครเนี่ยมึงใครอีก มึงใครอีกมึงใครอีกมาสิวะ โอ้ โอ้ โอ้ย โอเคถึงได้แล้วโอเควันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดโหมดอะไรก็น่าจะรู้กันอยู่ แม่มันดึงแขนสุดๆเลยยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลยแม่งเอ้ย เปิดก่อนได้เปรียบ อ้าวมาสิวะ มาสิวะ มึงกับกูใครจะแน่มา โอ้ยแม่งแน่โอ้ยมันแน่โอ้ยโอ้ยมันแน่ มือมาดิ แม่งอยู่ไหนมันอยู่ไหน มึงกับกูเนี่ย ไอ้แหละ ไอ้เหี้ยอย่าดิ้นเลยแม่งเอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ไม่ไม่ไม่มันแน่ โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ แม่งเอ้ย โอ้ โอ้ แม่งเอ้ย ไม่จบใช่ไหมมึงอะ แม่งแป๊บนึงนี่กูลืม step กูลืม step โอ้ยไม่ได้เล่นตัวนี้โอ้ยขอโทษแป๊บนึงแป๊บให้โอกาสกันหน่อยให้โอกาสกันหน่อยโอ้ย โอ้ยให้โอกาสกันหน่อยสิ โอ้ยแม่งเป็นชุดเลยโอ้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 อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้ มาดิมาดิ โอ้ โอ้ มาดิมึงอะฆ่าได้10 kill อ่ะ10 kill อ่ะสกอร์มึงเนี่ยกูอยากได้ว่ะ เป็นคู่อาฆาตกูแล้วมึงยังมีสกอร์น่าสนใจอีก โอ้ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิสกอร์มึงน่าสนว่ะ โอ้ แบกเอ้ย แม่งเอ้ยเป็นชุดเลยโอ้ย โอ้ แม่งเอ้ย ไม่ไหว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 ไม่เข้มเกินมันเข้มเกิน โอ้ โอ้มันเข้มเกินโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอา มาดิมาดิมึงอะไปกู มึงอะต้องตาย มาดิ มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใคร อยู่ไหน เหยื่อกูอยู่ไหน มันแค้นมึงแค้นเหรอมึงกล้าแค้นเหรอวะ เจ้าเหรอ เดี๋ยว เป้าหมายแม่งชัดเจนเป้าหมายแม่งชัดเจน เป้าหมายแม่งชัดเจนมากไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป้าหมายมึงชัดเจนจังวะ โอ้ย เอาใครเนี่ยโอ้แม่งเอ้ยโอ้ย มึงใครวะ โอ้ยโอ้ยเละแล้ว โอ้มึงใคร แม่งเอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนต่อเลือดแล้วต่อเลือดอีกโอ้ แม่งเอ้ย โอ้ มาดิ เหยื่อกูอยู่ไหนเหยื่อกูอยู่ไหนเหยื่อกูอยู่นี่มาดินี่แหละมาดิมาดิเลย score kill มึงอะกูขอ score kill มึงอะกูขอ ตายซะเถอะมึง ตาย ไม่ตายมันไม่ตายว่ะ มาดิ อยู่ไหน โอ้ยแม่งขัดโอ้ยมันขัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขัดโอ้ยมันขัดโอ้ยมันขัด มันขัดมันดึงมันดึงมันดึงขอเก็บ มาดิ นี่เลยขอเก็บ skill ก่อนขอเก็บ skill ก่อนมาดิมาดิมึงกับกูไม่จบกันแค่นี้หรอกเอามาดิ มาเลยน้องชายลุยกันต่อ เอาลุย อยู่ไหนเหยื่อกูมึงอยู่ไหน ไอ้แหละเหยื่อกู โอ้ยมันกัดโอ้ยมันกัดโอ้ย มันกัดจะไม่ให้กูไม่ถึงฝั่งฝัน แม่งเอ้ยบ้า กูยอมเสีย เพื่อมึงตัวเดียว นี่แหละ กูขอลากมึงไปได้สักคนหนึ่งอะ แม่งไม่ตายว่ะ score kill มึงอายุนานเกินไปแล้ว ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน score kill มันอยู่นานเกินไปแล้ว score kill มันอยู่นานเกิน มาดิดิ อยู่ไหน มาดิ อยู่ไหนวะเหยื่อกูอยู่ไหน มาดินี่มาดิพวกมึงมาดิมาดิเลยสักสองตัว มาดิ กูขอใส่หน่อยดิมาดิ ไปลุยกันต่อเร็ว เอาลุย เอาไอ้เหี้ยกดผิดโอ้ไอ้เหี้ยกดผิดว่ะ โอ้กด skill ผิด มาดิมาดิมงกุฎมึงเนี่ยน่าสนใจว่ะ มาดิมาดิมงกุฎมึงน่าสนใจกูขอแล้วกันนะ โอ้ย โอ้ย มงกุฎมึงน่าสนใจมง ขอ เฮ้ยมา อยู่ไหนวะ อยู่ไหน แม่งหนี มันวาร์ปหนี โอ้แม่งเอ้ยมันวาร์ปหนี พวกมึงอะมาดิ มาดิมาดิอยู่มาดิ มาดิ แม่งเอ้ย มาดิ มาดิ มึงเป็นใครก็ไม่รู้กูขอใส่ไว้ก่อนเว้ย แม่งเอ้ย ตายซะเถอะมึง แม่งเอ้ย เอาไอ้กดทันไว้กดทันไว้ ไปลุยต่อน้องชาย อยู่ไหนวะอยู่ไหน ไอ้แม่งเอ้ยโอ้ยมันขาดโอ้ยแม่งเอ้ยมันหลอกกาดกูโอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยเหี้ยดวงจันทร์โอ้ยดวงจันทร์ดวงจันทร์ โอ้ยไม่ อยู่ไหนตัวมันอยู่ไหน มาดิ มาดิ มาดิกูขออะไรด้วยยา ที่แคบๆกูขอไว้ก่อน กูไม่ให้มึงฆ่ากูหรอกเว้ย โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะเจ็บคอของผมแล้วผมเหนื่อยของผมแล้ว โอเคผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะโอเคบาย